สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เอาแม่วาสนาไปไว้ที่ตอนกลางวันเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บขยะเลย <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาถ่ายคลิปให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ อาจจะเสียงเบาบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ หรือว่ายังไง หรือว่าบางทีมันสั่นบ้างอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องขออภัยนะคะ เฮ้ย ขี้ดื้อ มาแต่เช้าแท้ หือ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่นะคะคุณพ่อ
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
ถากเงาสับปะรดนะคะ
สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูพี่นาตยา เฮ้ย นาตยาจ๋า เมื่อวานนะคะ คุณพ่อต้องเอาอ่า ยางรถกว่าจะเอาไปได้นะคะ ขอยากมาก คุณพ่อต้องเอาอ่ายางรถไปลองถากอ่าเงาสับปะรดนะคะ ก็คือใช้สองอัน และเหลืออีกสองอันก็เลยเอาไว้ให้พี่นาตยานะคะ กว่าจะขอเขาได้ขอยากมากเลยนะคะพี่นาตยา อืม ห่วงกินรักก่อนนะ รักกันนะห่วงกินนี่ นั่น สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีจ้า <laughs> อะไรติดหน้า เบิ้งน้องเอาออกให้ โอ้ย เขา เขาชอบนอนแต่ฝั่งนี้นะคะ นอนลงมา ดินติดหน้า หญ้าติดหน้าเต็มเลย อืม <laughs> นั่นน่ะ เบิ้งขาหลังเพิ่นเฮ็ด คือเฮ็ดจั่งซั้น หือ คือจั่งซั้น ก็วันนี้คุณพ่อก็ต้องเร่งถากเง่าสับปะรดนะคะ เอ่อ เพราะว่ารีบเอาไปส่งเขานะคะ น้องบ่เอาดอกเบิ้ง ห่วงมากเลยนะคะยางรถนี่ เดี๋ยวถ้าวันนี้อากาศร้อนนะคะเดี๋ยวหนูจะพาเขาไปเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวปล่อยเขาเล่นน้ำเลยถ้าอากาศร้อนๆนะคะ แต่ถ้าอากาศเป็นแบบว่าแดดไม่ค่อยออกอย่างนี้หรือว่ายังเย็นๆอยู่นะคะหนูก็ จะเดี๋ยวแค่อาบน้ำให้เฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะยัง เร็ว พี่นาตยาจ๋า เขากินอ่า เขาเรียกแออเขาเรียกอะไรนะ ที่ว่าคุณแม่ถากเง่าสับปะรดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาชอบกินนะคะ เมื่อวานนะคะแม่กับพ่อก็ไม่ได้เอ่อสับปะรดมาให้เยอะนะคะ นู่นเมื่อวานก็ได้สับปะรดมาแค่นี้ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะเก็บขยะให้ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ แล้วก็ เอาไปกินน้ำเอาไปล้างหน้าล้างตา นะคะ แต่พี่นาตยานี่ถ้าเอาไว้แบบนี้นะคะถ้าจะอาบน้ำให้เขาเขาไม่ชอบให้อาบให้เลยนะคะ นอกจากจะแบบว่าปล่อยเขาไปอาบแล้วหรือว่าเขาเล่นยังไงอย่างนี้นะคะเขาถึงจะยอมอาบน้ำ หรือว่าถ้าเขาอยากเล่นน้ำแบบมากๆ เขาก็จะเล่นนะคะ เขาจะ อันดับแรกเลยนะคะถ้าเขาอยากเล่นเขาจะขอเขาจะเรียกจ้าจ้าเขาจะขอแบบเหมือนเขาขอกินนะคะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนๆ รักอย่างเลิศกันนะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว สวัสดีค่ะ อยากกินอย่างเร็วๆสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าจ้าสวยๆจ้าสวยๆ <laughs> ได้แค่นี้บ่ หืม ก็ ไม่ได้ไปถ่ายที่อื่นให้ดูนะคะ เพราะว่า อ่า ก็ ก็อย่างที่ว่านะคะ โควิดก็ระบาดก็ไม่กล้าไปถ่ายที่ไหนนะคะ ก็ได้ถ่ายแค่อยู่แถวนี้นะคะ ได้ถ่ายแต่กับพี่นาตยาแม่วาสนาอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือไม่ได้เปลี่ยนพื้นที่ไปที่ไหนเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ก็อยาก อยากไปถ่ายนะคะ อยากไปถ่าย พวก อ่า น้องๆ หรือว่าช้างเด็กๆอะไรอย่างนี้ให้ดูนะคะ แต่ว่า ติดที่โควิดนะคะ แล้วก็ไม่กล้าไปนะคะ คือว่ากินนี่ ฮะ มานี่เร็ว มาเร็ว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  ถ้าพี่นาตยาเขากินสับปะรดนะ เขาจะ อ่า เอาใบออก แล้วเขาจะกินแต่แบบ พวก อ่า เง่ามันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จับมือหน่อย จับมือหน่อยเร็ว น่า <laughs> ให้หวัดดีจ้าหวัดดีเลย ขี้โกงยี่เลียว ฮะ ขี้โกงแท้ เมื่อคืนนะคะ แม่วาสนาเขาก็นอนนะคะ เขานอน แต่เขานอนลง ฝั่ง อ่า ฝั่งขวานะคะ ฝั่งที่ว่าเปื้อนดินนะคะ อืม เขาจะชอบไปนอน นอนฝั่งนู้น นะคะ แล้วก็กิน กินก็จะกินแถวนี้ นอนก็จะไปนอนฝั่งนู้นนะคะ ที่นอนประจำของเขา แม่นบอ หือ เห็นยังบ่ได้เลย อ้าปากใส่อย่างเดียว <laughs> หาแต่ของกินอ่ะ แม่วาสนาตัวใหญ่ตัวหนามากเลยนะคะ ก็เดี๋ยว ก็จะหลังจากนี้นะคะ ก็จะเอาไปอาบน้ำ เอาไปให้เขาถูต้นไม้อะไร ให้สะอาดเนื้อให้สบายเนื้อสบายตัว นี่ดูเขานอน ขี้ดินยังติดตาอยู่เลยเอ้ย ผู้สาว ผู้สาว ขี้ดินยังติดตาอยู่เลย เออ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าผิด ผิดตรงไหนหรือว่ายังไง หนูก็จะไปปรับปรุงแก้ไขใหม่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจของพวกเราครอบครัวน้องนาตยาวาสนานะคะ ขอบคุณค่ะ